เราไม่ได้รบกับกัมพูชาอย่างเดียวเรากำลังรบกับศึกภายในด้วยมีผู้สมคบคิดในประเทศเราเนี่ยที่ร่วมมือกับฮุนเซนแต่ด้วยผลประโยชน์ของสแกมเมอร์หรืออะไรก็ช่างวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับแล้วว่าการเมืองมันนำการทหารถ้างวดหน้าฮุนเซนมันโยนเงินเข้ามาเป็นหมื่นๆล้านนี่นะแล้วมันซื้อสสได้แล้วมันจะคุมทั้งสภาคุมทั้งรัฐบาลไอ้คนไหนมันซื้อเสียงเนี่ยนั่นแหละมันคือพวกทรยศพวกขี้โกงพวกขายชาติที่ประชุมสมชคือระงับปฏิญญาจนกว่ากัมพูชาจะปรับปรุงอะไรนั่นคุณจะระงับได้ยังไงอ่ะก็ในเมื่อปฏิญญานี้มันยังผูกพันกับคุณอยู่เขียนไว้ชัดเจนเลยว่าห้ามใช้กำลังคือทั้งหมดเนี่ยให้สู่โต๊ะเจรจาอันนั้นเดี๋ยวมาประชุมกันที่
ครับ ครับ ครับ
RBC เพราะมันเล่นมุกนี้กับเราตลอดถึงบอกน่ากลัวมากอ่ะแล้วถ้าเราเป็นอย่างนี้ต่อไปเราไม่รอดหรอกประเทศเราประเทศอื่นเขาก้าวหน้าไปเรื่อยๆเราไม่ถอยหลังก็อยู่กับที่ ครับ
คราวนี้เข้าสู่อีกประเด็นหนึ่งครับประเด็นที่ได้ข่าวมามากพอสมควรนะตอนนี้ แม่ทัพภาคที่2นะท่านได้ออกมาพูดว่ามีคนสั่งให้ท่านหยุดยิงใครสั่งครับ ท่านพอจะชี้แจงตรงนี้ได้ไหมครับ
เอาแบบนี้ผมเชื่อว่าที่พลโทบุญสินพูดเนี่ยในวันแรกเนี่ยเป็นเรื่องจริง
ครับ
แต่ผมมองแล้วว่าเจตนาของพลโทบุญสินเนี่ยเขาต้องการสื่อให้กับคนไทยรู้ว่า ไอ้สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้รบกับกัมพูชาอย่างเดียว เรากำลังรบกับศึกภายในด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งมีผู้สมคบคิด ในประเทศเราเนี่ย ที่ร่วมมือกับฮุนเซนจะด้วยผลประโยชน์ของสแกมเมอร์หรืออะไรก็ช่างผมเชื่อว่าแม่ทัพบุญสินเนี่ยเขาต้องการสื่อตรงนั้นเพราะเรื่องนี้
แต่พูดออกมากระเทือนหลายคนเลยนะกระเทือนเยอะมากเลยนะ มันเป็นภาพ
มันไม่ได้กระเทือนหรอกครับมันให้ประชาชนตื่นรู้คุณธานี
ตื่นรู้
อ้าวตื่นรู้ว่าเราไม่ได้สู้เฉพาะกับไอ้ฮุนเซนเรามีคน ที่พร้อมจะขายชาติเนี่ยช่วยฮุนเซนอยู่และคำสั่งหยุดยิงเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นหรอกแล้วผมเชื่อว่าแม่ทัพบุญสินเขาไม่รู้จะโกหกเพื่ออะไร
ฮะ
เพราะ
ใช่ๆ
เขาก็เกษียณอายุมาแล้ว นะครับแต่ว่ามันเป็นเกร็ด
ฮะ
เป็นเกร็ดความรู้ให้กับประชาชน
ผมเรียกการละครแล้วกัน มีสงครามย่อยๆเนี่ยในครั้งแรกที่จะเกิดขึ้นของการละครนี้คือว่า ฮุนเซนต้องการแค่ให้เกิดสงครามเล็กๆแล้วก็หยุดเร็วๆ ให้มันมีข่าวออกมาว่าเฮ้ยมีความขัดแย้งนะ อย่ารบกันเลยแล้วก็มาเจรจากันใหม่เพื่อจะเจรจาให้ได้ประโยชน์สูงสุดของฮุนเซนของเขมรแต่ว่าเรื่องมันลุกลามโดยไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ถูกต้อง คือการละครนี่มันผิดตรงว่าทหารมันไม่ยอมมันเลยรบกันเละตุ้มเป๊ะใช่ไหมฮะ
อืม อ๋อ
แล้วฮุนเซนมันก็ร่วมหัวกันนะมันจะเอาน้ำมันในอ่าวไทย แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากกว่านี้
คือ ภาพมันเห็นชัดว่าการที่จะให้รบกันนิดหน่อยแล้วก็สั่งหยุดยิงเลยแล้วเข้ามาเจรจาเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะเรื่องใหญ่โตแล้วนะทุกคนต้องเจรจานะอันนี้คือสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง
ใช่ก็ผมบอกไงมันเป็นการพล็อตละครขึ้นมา
ครับ
คราวนี้ไอ้ละครเรื่องนี้มันเจ๊งเพราะว่าทหารไม่เล่นด้วย
แล้วทำไมเขาไม่ไปเตี๊ยมกับทหารก่อนล่ะครับคนที่เขาสั่งการเนี่ยหรือว่าเตรียมไม่ได้ทำไม่ได้เลยไม่มีกำลังไม่มีเขาเรียกว่าความ
ไม่ ผมเชื่อว่าเขาคิดไม่ถึงว่าทหารมันจะไม่ฟังไอ้ที่โทรมาให้หยุดยิงไงคราวนี้มันควบคุมไม่ได้แล้วตอนนั้นถูกไหมครับ
ครับ อ๋อ
เพราะถ้าวันนั้นทหารหยุดยิงเนี่ยกองทัพเป็นหมาเลยนะคุณธานี แล้วพลโทบุญสินเนี่ย
ใช่เขาโดนโจมตีขนาดนั้นน่ะ
ไม่แล้วพลโทบุญสินนี่
แล้วไม่สู้เลยอะ
รับผิดชอบคนเดียวเลยนะ
ทหารไม่ยอมเหรอครับถ้าอย่างงั้น
ก็นี่ไงก็มันคิดง่ายๆกันเกินไปไงคุณธานี แล้วบางทีไอ้การสมรู้ร่วมคิดนี่มันเล่าให้ฟังหมดไม่ได้คุณธานีถูกป่ะ
ครับ ครับ
แต่คราวนี้มันคิดว่าด้วยอำนาจของมันเนี่ยสั่งแล้วต้องหยุด
ถ้าจะพูดว่าผู้มีอำนาจที่สั่งการตอนนั้นเนี่ย เขา คิดแต่เรื่องผลประโยชน์ตัวเองลืมไปว่าประเทศ ชาติจะพินาศยังไงเขาไม่สนใจเลยเหรอครับมันเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คนพวกนี้มันไม่สนใจหรอกคุณธานีเชื่อผม มันทำได้ทุกอย่าง
โอ้โฮ
ก็ถึงบอกว่าน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัว
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับแล้วว่าการเมืองมันนำการทหารคุณธานีผมบอกไงถ้างวดหน้าไอ้ฮุนเซนมันโยนเงินเข้ามาเป็นหมื่นๆล้านนี่นะแล้วมันซื้อสสได้ครึ่งสภาเนี่ยคุณจบเลยนะมันจะคุมทั้งสภาคุมทั้งรัฐบาลเลยอันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วเพราะว่าไอ้ฮุนเซนมันรู้อยู่แล้วว่ามันเคยรบกับเราเนี่ยมันตายเป็นเบื่อ
ครับ ครับ ครับ
เอาแล้วปิดด่านมันเศรษฐกิจมันพังแต่มันมีอย่างเดียวคือมันรู้ว่าเฮ้ยมันซื้อเสียงสู้ได้เว้ยท่านต้องตั้งว่าอยู่ในสมองท่านเลยว่าไอ้คนไหนมันซื้อเสียงเนี่ยนั่นแหละมันคือพวกทรยศพวกขี้โกงพวกขายชาติแล้วก็ร่วมมือกับพวกสแกมเมอร์มันเข้ามาได้200กว่าคนนี่คุณธานีจบเลยนะ
ครับ
เพราะมันเข้ามาแบบถูกกติกาด้วยนะคุณธานี
ครับ
คราวนี้มันคุมทั้งอำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติเลย ผมว่าไอ้ฮุนเซนมันคิดอยู่แล้วเพราะมันเห็นภาพไงเพราะงวดนี้มันแค่เข้ามายังไม่เยอะมากนะ ที่มันบอกมีนักการเมืองสแกมเมอร์มันยังทำให้เราปวดหัวได้ขนาดนี้คุณธานี
อันนี้ประเทศไทยเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับเราจะโดนสแกมเมอร์เข้ามาคุมทั้งประเทศเลยเหรอครับ
อ้าวก็คุณธานีต้องยอมรับไงว่าการซื้อเสียงขายเสียงมันมีจริงคุณธานีเชื่อไหมว่าไอ้ฮุนเซนมันก็รู้
ผมคิดว่าเขาน่าจะมี
เพราะอย่าลืมนะ ไอ้นักการเมืองที่ทำความผิดอะไรมันหนีไปอยู่เขมรทั้งนั้นน่ะคุณธานีมันก็ต้องไปคุยไอ้ฮุนเซน
เออจริงด้วยจริงด้วย
ใช่ไหมมันก็ไปคุยไอ้ฮุนเซนน่ะ แล้วมันก็คงรวมหัวกันนะบอกเอาเนี่ยเดี๋ยวซื้อเสียงมันเลยแล้วเดี๋ยวสสแม่งเป็นพวกเราเราสั่งมันได้หมดผมน่ะติดใจอยู่คำเดียวที่
จริงด้วย
มันสามารถที่มันเอาไอ้คลิปแบล็กเมล์ปล่อยมาแล้วมันบอกว่า เมืองไทยจะมีนายกใหม่ภายใน3 เดือนคุณธานีจำได้ไหม
จำได้ครับ
นี่อ่ะมันพูดแบบกระทืบหน้าคนไทยเลยนะ เท่ากับมันเป็นคนกำหนดนายกคนใหม่ได้เลยถูกไหมฮะหลังจากมันปล่อยคลิปมาแล้วบอกว่าอีก3
ครับ ครับ
เดือนเนี่ยได้นายกคนใหม่ อ่ะมันรู้ได้ยังไงผมกับคุณธานียังไม่รู้เลย
มันเป็นแผนของเขาอยู่แล้วว่าจะเอาอุ๊งอิ๊งลง แล้วก็ให้นายก
ไม่ใช่คือมันสามารถพูดได้ขนาดนี้ได้ยังไงคุณธานี
อนุทินขึ้นเหรอ นั่นสิ
แสดงว่ามันต้องมีการวางแผนกันระหว่างคนของเรากับคนของมันนะนี่แหละคือความน่ากลัวเพราะฉะนั้นผมนึกบอกว่าไหนๆเรายอมรับระบอบประชาธิปไตยที่
อ๋อ
เลือกตั้งตัวแทนเนี่ยวันคราวนี้เราต้องรณรงค์เรื่องซื้อเสียงขายเสียงอย่างหนักเลยนะคุณธานีแล้วผมอยากให้เลือกแบบแลนสไลด์ไปเลยเพราะถ้าคุณเบี้ยหัวแตกนะมันก็สามารถซื้อได้อีกถ้ามันซื้อไม่ครบนะเพราะออกมาเป็นเบี้ยหัวแตกเป็นพรรคหลายๆพรรคเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันซื้อตอนยกมืออ่ะจบแล้วซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วมันมีงูเห่าเยอะแยะที่มันเกิดขึ้นมา
ครับตอนนี้รัฐมนตรีหลายคนที่ทาง สื่อออนไลน์ก็ได้พูดถึงกันหลายคนว่าเป็นรัฐมนตรีสีเทานะครับแล้วก็มีประวัติที่ไม่ดีเนาะแล้วก็ทางนายกอนุทินก็ไม่สามารถทำอะไรได้ได้แต่เฉยๆแล้วก็ลืมมันไปนะฮะอยากถาม
ครับ
ท่านว่าเนี่ยในการที่ท่านนายกอนุทินไปเซ็นสัญญาปฏิญญาสันติภาพแล้วท่านมาบอกว่าท่านจะยกเลิกหรือท่านยกเลิกแล้วก็ไม่รู้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจตรงเนี้ยท่านบอกว่า ขอยกเลิกเพราะว่า
ระงับ ระงับระงับ
ทหารขาขาดไป7รายแล้ว มันเป็นยังไงฮะเรื่องนี้มันงงๆอยู่ฮะ
ไม่ในที่ประชุมสมชคือระงับ
นะครับ
ปฏิญญาจนกว่าที่จะแบบกัมพูชาจะปรับปรุงอะไรนั่นน่ะซึ่งจริงๆแล้ว คุณจะระงับได้ยังไงอ่ะก็ในเมื่อ ปฏิญญานี้มันยังผูกพันกับคุณอยู่ถูกไหมครับและปฏิญญาตัวนี้มันเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าห้ามใช้กำลังคือทั้งหมดเนี่ยให้สู่โต๊ะเจรจาคุณธานี
ครับ
ก็ถึงนี่ไงพอขาขาดอะไรเจ๊ก็ทำสือประท้วง แล้วถ้าสือประท้วงไปไอ้กัมพูชาบอกนั้นเดี๋ยวมาประชุมกันที่ RBC ประชุม RBC เสร็จเดี๋ยวมาประชุมที่
ครับ
GBC
ครับ
และไอ้คนผมเชื่อนี้ด้วยคนที่ขาขาดกลายที่7ยังประชุมยังไม่จบเลยอาจจะมีคนที่8เพราะมันเล่นมุกนี้กับเราตลอดแล้วมันเล่นนี่ไม่ผิดด้วยนะเพราะว่ามันระบุทั้งใน GBC ใน MOU แล้วก็ในปฏิญญาตัวนี้นี่แหละคือความเศร้า
มันน่ากลัวมากเลยที่ตั้งแต่รายที่1ถึงรายที่7เนี่ยมันเหมือนทำซ้ำๆอย่างเงี้ยทำซ้ำแล้วก็ทำซ้ำแล้วก็คุยแล้วก็ซ้ำแล้วก็คุยแล้วก็เป็นรายที่ 7
ก็ นี่ไงคุณธานี มันจะเกิดการแบบนี้ประชุมเสร็จแล้วละเมิด
ครับ
เสร็จแล้วประท้วง
ครับ
แล้วก็กลับมาประชุม แล้วก็ละเมิด
<chuckles> ใช่ๆๆ
แล้วก็ประท้วงประชุมนี่ทำโดยกัมพูชากับไทยละเมิดทำโดยกัมพูชา
<chuckles> ครับ
ประท้วงคือไทยเนี่ยแบ่งหน้าที่กันเลย
<chuckles> แล้ววัฏจักรนี่จะเป็นไม่จบไม่สิ้นนะแล้วเรามันจะมีประโยชน์อะไรครับถ้าอย่างนั้นเราก็เหมือนกับเราโดนมัดมือชกอะเฮ้ย
อ้าวก็นี่ฮุนเซนมันรู้ไงผมเชื่อว่าเรามีสสสแกมเมอร์แล้วเรามีตอนนี้เรามีไอ้รัฐมนตรีสแกมเมอร์ผมเชื่อว่ามันก็รับเงินเป็น job สมมติว่า job ไหนที่มันต้องการให้ยกมือมันก็เอาเงินไปอุดเอาเงินไปยัดเนี่ยมึงยกมือตามเนี่ยเอาเนี่ยไอ้กัมพูชานี่นะไอ้ฮุนเซนมันใช้วิธีเนี้ยมันยึดเราได้ทั้งประเทศเลยนะคุณธานี
ในฐานะที่ท่านเป็นทหารนะอยากถามท่านว่า ทำไมเราไม่เลิกลาดตระเวนสักที ทหารขาขาดไปตั้งเยอะแล้วอะ
เป็นคำถามที่ดีผมจะอธิบายให้ฟังประชาชนท่านตั้งใจฟัง คือชายแดนเราติดกับมันเนี่ยเขมรเนี่ยมันใช้วิธีคือ มันเลี้ยงทหารมันแบบบุฟเฟ่คือให้มันจะเฝ้าพื้นที่ตรงนั้นเลยแล้วมันก็หากินกันเอง ซึ่งไอ้ฐานกัมพูชาเนี่ยมันจะใช้วิธีคือไปรีดจากไอ้พวกค้าของเถื่อนไม้เถื่อนอะไรพวกเนี้ยทหารของเราเนี่ยที่ต้องลาดตระเวนเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ย จะต้องดำเนินการตรวจสอบว่ามันน่ะลุกล้ำหรือเปล่า เพราะว่าการที่เราจะไปประจำจุดเนี่ยหนึ่งมันใช้คนเยอะสองเนี่ยการส่งกำลังเนี่ยบางทีลำบากมากเพราะนั้นเนี่ยพอเราไปลาดตระเวนทุกวันเนี่ยถ้าเราไม่ลาดตระเวนเนี่ยมันก็จะขาดการส่งไอ้ขาดการตรวจตา นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะต้องปรับแผนใหม่ก็คือเราจะต้องไปตั้งจุดเลยแต่การตั้งจุดเนี่ยมันใช้กำลังคนเยอะคุณธานี เพราะว่าอะไรป่ะฮะไอ้กัมพูชามันคิดจะลุกล้ำมันก็ลุกล้ำนะมันคิดจะวางระเบิดก็วางระเบิดแต่เราไปเพื่อป้องกันไงคุณธานีคือเรากำลังสู้กับกุยอ่ะที่มันไม่มีกติกา
ครับ อืม อืม อืม
อันนี้คือปัญหาของเราไง แต่การไปตั้งจุดตรงนั้นอ่ะมันต้องใช้คนเยอะมากคุณธานีซึ่งงบประมาณเราเองก็จำกัดจำเขี่ยถูกไหมครับ
อืม
มันถึงจะต้องลาดตระเวนไงคุณธานี
ครับ
ลาดตระเวนเพื่อที่จะดูว่ามันลุกล้ำเรามาเปล่าพอเรากลับไปเนี่ยมันก็จะวางกลางคืนไงนี่ประเด็นมาอยู่ตรงนั้นไงแต่ถ้าเราตั้งจุดตรวจเนี่ยทัพภาค2เนี่ยมันติดใช้ติดกัมพูชา300กว่ากิโลเมตรอ่ะคุณธานีคิดดูซึ่งมันก็ไม่ง่ายถูกไหมครับในการที่จะทำจุดตรวจแต่ไอ้เขมรเนี่ยมันเลี้ยงทหารมาแบบตามบุญตามกรรมคุณธานีเข้าใจป่ะแล้วเราเนี่ยไม่เคยคิดจะไปวางระเบิดมันไม่เคยคิดจะไปลุกล้ำมันแต่มันนะชอบเล่นวิธีนี้กับเราตลอดมีวิธีเดียวคือเราจะต้องทำให้ไอ้คนมีอำนาจที่มันคิดแผนชั่วกับเราเนี่ยให้มันเข็ดหลาบก็คืออย่าไปเตะหมาต้องเตะเจ้าของหมาคุณธานี
เข้าใจครับ ฮะ
ไปยิงไอ้ทหารพวกนี้ตายไม่ประโยชน์หรอกเพราะมันไม่มีค่าทหารพวกนี้มันส่งมาเพื่อให้เรายิงมันให้ตายเพื่อจะประท้วงคุณธานีได้เราต้องเตะเจ้าของหมาคือไอ้ฮุนเซน
ครับ
ผมนึกบอกว่าคุณต้องได้ผู้นำที่แบบรู้เท่าทันมันน่ะ
ครับ
คุณได้ผู้นำที่หน่อมน้ำก็แบบนี้ก็ประท้วงไปที่คนเขาแซวไงว่าไอ้ฮุนเซนตอนนี้มันเดินสะดุดล้มแล้วไอ้หนังสือประท้วงเราเนี่ยที่กองอยู่ในบ้านมัน
<laughs> เยอะมาก ถ้าอย่างนั้นเราก็เหมือนกับว่าเราเป็นยักษ์ใหญ่ที่ยืนอยู่ที่ชายแดนแล้วเราโดนมดพวกเนี้ยมากัดมากัดมากินมาเราตลอดเวลาแล้วเราก็เหมือนกับว่าพอเราจะไปจัดการมดมดมันก็หายไปหมดเลย
เทียบแบบนั้นคนยังมองไม่ออกถ้าเทียบระหว่างเรากัมพูชาเนี่ยเราเป็นเสือที่ไม่มีเขี้ยวเล็บถ้าเสือที่มีเขี้ยวเล็บอ่ะตะปบผีก็ตายแล้วคุณธานีสมัยก่อนนะตะเขมรนะมันไม่กล้าหือกล้าอือกับเราเพราะอะไรคุณธานีรู้ป่ะมันแค่ยิงปืนมาของเราเนี่ยเราถล่มมันราบคาบทั้งฐานเลยแล้วเราไม่สนใจเลยมันจะฟ้องใคร
อ๋อ
แต่ประเทศไทยตอนเนี้ย
คือเด็ดขาดเลยตุบ ตบทีเดียวตายเลย
มันอ่อนแอมากเพราะผู้นำเรามันไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องยุทธวิธีหรือเรื่องเกี่ยวกับยุทธศาสตร์แล้วเขาไม่เป็นข่าวหรอกคุณธานี
อ๋อ ครับ ครับ
ผมเด็กๆเนี่ยบอกให้มันยิงปืนใหญ่มานัดหนึ่งเนี่ยเรากลับไปเป็นร้อย
ครับ
แล้วแม่งตายทั้งฐานเลยผมบอกให้เมื่อก่อนทหารไทยเนี่ยยิงทหารเขมรเนี่ยตายเป็นเบือคุณธานี
ครับ
แล้วเขาไม่มาพูดไม่มานี้หรอกแต่วันนี้การเมืองมันเป็นแบบนี้เพราะนั้นผมถึงบอกไงแล้วยิ่งมันมีสแกมเมอร์เข้าไปมายุ่งด้วยแล้วมันมีคนไอ้นักการเมืองเนี่ยซึ่งสมรู้ร่วมคิดแล้วพร้อมเป็นขี้ข้าฮุนเซนด้วย
ครับ
มันถึงออกมาแบบนี้คุณธานีคือ
ท่านมองการที่เขามาทำ MOU กันเนี่ยคืออะไรกันแน่เป้าหมาย
ไม่เป็นงาน
คือ ทำงานแบบไม่ทำงานเนี่ยทำให้
ไม่เป็นงานไม่มีบารมีสั่งการไม่ได้
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยไอ้ระบบการที่ สมัครเป็นผู้แทนราษฎร หาเสียง3 เดือนยกมือไหว้คนจะด้วยซื้อเสียงด้วยหรือเปล่าไม่รู้แล้วพอถึงเวลาขึ้นมาเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ย
ครับ
พื้นฐานมาจากพ่อค้ามาจากอะไรสารพัดเนี่ยพอมาเจอวิกฤตเนี่ยคุณธานีคิดว่าเขาไปเป็นไหมนี่ผมเข้าใจเขานะ
เข้าใจ
เพราะการบริหารประเทศมันไม่หมูนะยิ่งเวทีระดับโลกด้วยเนี่ย คุณธานีต้องใช้เขาเรียกว่าสติใช้ความคิดต้องมองรอบด้านมันไม่ใช่ว่าหาเสียง3 เดือนแล้วจะเป็นอะไรก็ได้คราวนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันกลายเป็นเขาเรียกว่าจุดอ่อนครั้งใหญ่ของประเทศไทย
การหาผู้นำของเรามีปัญหา ไหมครับถ้ามองอย่างเงี้ยเราไม่สามารถคัดสรรผู้นำได้ดีเนี่ย
ก็คือแบบนี้ไงครับ ไม่ฮะคือแบบนี้ประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นผู้กำหนดผู้นำเพราะว่า คนที่จะได้เป็นเนี่ยต้องได้เป็นเสียงข้างมากเสียงส่วนใหญ่ตัดสินถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประชาชนเนี่ยไม่พิจารณาไม่พิเคราะห์คือรับเงินแล้วเลือกมั่วเนี่ยมันก็จะจบแบบนี้คุณธานีเพราะจริงๆแล้วไอ้หัวหน้าพรรคแต่ละคนเนี่ย
ครับ
นะครับหรือแคนดิเดตนายกของแต่ละพรรคเนี่ยคุณธานีสืบประวัติดูได้ว่าไอ้หานี่มันเหมาะสมหรือเปล่ามันมีประสบการณ์แค่ไหนความรู้ความสามารถแค่ไหนคือผมเข้าใจอ่ะทุกคนบอกให้ใครก็เป็นได้นายกหรือรัฐมนตรีเพราะมันคุมนโยบายผมถามว่ามึงไม่เคยปกครองคนมึงไม่เคยคุมนโยบายแล้วมึงก็ไปกล่างกับอธิบดีปลัดเขาว่าเขาซึ่งเขามีความรู้ว่ามึงต้องเยอะเขาจะกลัวมึงอ่ะแล้วพวกนี้เขาเกียร์ว่างเนี่ยคุณทำอะไรเขาไม่ได้นะเขาอยู่ในกระทรวงนี้มากว่าจะขึ้นเป็นอธิบดีปลัดเนี่ย 30-40 ปีแล้วมึงความรู้เท่าหางอึ่งมึงไปเป็นรัฐมนตรีแล้วไปกลางกับเขาผมเห็นมาเยอะแล้วพวกนี้ แล้วสุดท้ายก็ไปไม่รอดแล้วสุดท้ายมึงก็ตั้งใจจะมาโกงอย่างเดียวคือมึงไม่ได้มากะมาคุมนโยบายมึงมาดูว่างบประมาณตัวไหนที่กูจะได้บ้างตอนนี้มันเล่นการเมืองกันแบบนี้แล้วคุณธานีเพราะผมก็มีเพื่อนเป็นปลัดเป็นอธิบดี
ผม ครับ ผมเคยได้ยินคนที่บอกว่าจุดอ่อนประเทศไทยเนี่ย อันดับหนึ่งเลย คือระบบราชการที่อ่อนแอ แล้วก็มีปัญหาต้องปฏิรูป อันดับหนึ่งเลยท่านเห็นด้วยไหมครับเรื่องนี้
ผมเห็นด้วยในบางส่วน
ครับ
แต่ถ้าคุณเนี่ยสามารถที่จะคัดคนเข้ามาได้ในกระบวนการว่ากว่าไอ้นี่จะขึ้นมาเป็น อธิบดีเป็นปลัดเนี่ยนะแต่ส่วนมากอ่ะ ไอ้ตำแหน่งพวกนี้มันแต่งตั้งด้วยการเมืองคุณธานีไอ้การเมืองมันก็จะเอาคนที่ไปวิ่งมันไปเลียไข่มันอ่ะถูกไหมฮะ
ฮะ ฮะ
ไปให้เงินมันอ่ะมันถึงตั้งไงคุณธานีมันถึงเละตุ้มเป๊ะแบบนี้เพราะอำนาจรัฐมนตรีมันแต่งตั้งข้าราชการปลัดได้ไง
ฮะ ครับ
นะพอมันแต่งตั้งปลัดได้มันก็ให้ปลัดแต่งตั้งอธิบดีหรือแต่งตั้งตำแหน่งอื่นได้เลยทั้งหมดเนี่ยตอนนี้นักการเมืองสำคัญสุดคุณธานี
ฮะ
เพราะมันเป็นสารตั้งต้นทั้งหมดเลยนะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับ
ครับ
อำนาจสองอำนาจเลยคือนิติบัญญัติกับบริหาร
ครับ ครับ
แล้วเราได้เป็นคนไม่เป็นคุณภาพมาที่ผมบอกอะนะ อาชีพอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาร่ำรวยมายังไงก็ไม่รู้อ่ะแต่หาเสียงได้อ่ะ แล้วคนเลือกมาจะด้วยการหาเสียงหรือด้วยนโยบาย จะด้วยการซื้อเสียงอ่ะแต่3 เดือนมึงตัดสินใจกระทรวงทั้งกระทรวงตัดสินใจประเทศทั้งประเทศคุณธานีว่าน่ากลัวไหมล่ะอันนี้แหละคือจุดอ่อนผมบอกให้ของเรา
ฮะ
มันถึงประเทศเรา GDP ไม่โตมา10 กว่าปีแล้วไง ขนาดแม้กระทั่งคณะรัฐประหารยังถูกกลืนด้วยคนพวกนี้ได้เลยถูกไหมครับ
ครับ
ก็ดูเนี่ยรัฐประหารกันแล้วก็ใช้คนของคนพวกนี้ทั้งนั้น นะผมก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะสำหรับการเลือกตั้งคราวหน้าคุณธานีวันนี้เนี่ยวิกฤตประเทศไทยเราเห็นชัดๆคุณธานีวันนี้ทุกคนเดือดร้อนทุกหย่อมย่า
ครับ
เราเห็นสภาวะที่เราขัดแย้งกับกัมพูชาแล้วเราหน่อมน้ำกับมัน นะนโยบายของผม4 ข้อนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ชัดเจนเลยว่าคนไทยเลือกพรรคเศรษฐกิจแล้วคนไทยจะ รอดพ้นจาก ความยากจนรอบนี้ได้ยังไงความบรรลัยของรอบนี้ไม่ใช่ความยากจน นะ
ครับ
รวมถึงไอ้การคอร์รัปชันที่มันกัดกินประเทศนี้ มาตลอดแล้วถ้าปล่อยไว้มันก็จะมีทรุดตัวลงที่ผมไม่ซื้อเสียงว่าผมไม่อยากจะติดกับดัก ของไอ้พวกนายทุนไม่ใช่ไม่มีคนมาเสนอผมนะคุณธานี
ครับ
แต่ผมปฏิเสธเพราะผมคิดแบบนี้ว่าผมตั้งใจมาแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วถ้าผมประชาชนไว้วางใจผมเนี่ย รับรองว่าผมทำทุกอย่างเนี่ยสุดลิ่มทิ่มประตูนะแล้วนโยบายผมรับรองได้ว่าไม่มีพรรคอื่นพรรคไหนกล้าทำเหมือนผมนะครับเพราะตัดสินกันเพราะผมยอมรับกติกา ประชาชนตัดสินเพราะถ้าผมไปรับเงินมาซื้อเสียงเมื่อไหร่ผมก็จะจบแบบไอ้คนที่เล่นการเมืองตอนนี้ถ้าเกิดประชาชนเขาไม่เลือกเราก็ถือว่าเราทำหน้าที่แล้วผมว่าโอเค
ครับ ครับ
ก็มีเท่านี้ความจริงอะครับ
พรรคเศรษฐกิจเป็นพรรคคนรุ่นใหม่ก็ได้นะฮะที่ไม่มีนโยบายซื้อเสียงในคลิปต่อไปถ้ามีโอกาสอยากจะเรียนเชิญท่านมาอธิบายนโยบายพรรคเศรษฐกิจนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ก็กราบขอบพระคุณพลเอกรังสีมากเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ก็ ครับ ครับครับ
กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมกับคุณธานีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร